สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกตตี้ ฟรีสไตล์ นะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศรับปริญญาวันที่ 3 นะครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้รับปริญญาวันที่ 3 นะครับ มี 3 คณะนะครับ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะรัฐศาสตร์นะครับ บัณฑิตรุ่นที่ 47 นะครับ ต่อไปไปดูคณะวิศวะนะครับ
ความหวังของเรานั้นอยู่ไกล เราต้องฝึกปรือ ชาติก้าวไกล พวกเราชาวนา จะต้องรวมใจ คิดเพื่อไทยเพื่อปวงประชา ซึ่งเป็นความหวัง เป็นพลัง กำลังของชาติ เรา
ปกคอเสื้อจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีเลือดหมูนะครับ คณะวิศวะนะครับ ต่อไปเราจะเดินไปลานพระหุ่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับปริญญาวันที่3จบลงแค่เวลาบ่ายโมงนะครับ แป๊บเดียวนะครับ3วันนะครับ22 23 24นะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันนี้มันส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐศาสตร์นะครับ ปกคอเสื้อสีแดงนะครับ โทษนะครับคณะอะไรครับ
คะ
สีน้ำตาลนี่คณะอะไร
รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสนศาสตร์
แต่เป็นปอโทอะค่ะ
ป.โทรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับ
คือมันอยู่ภายใต้รัฐศาสตร์อะค่ะแต่ว่ามันเป็นหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์
ครับ
ไม่ แบบนั้นก็ได้พี่กองว่าอย่างนี้
คราวนี้เราก็จะไปคณะรัฐศาสตร์นะครับ
เดินออกข้างหน้า
<laughs> คณะรัฐศาสตร์คึกคักนะครับ
บังพุ่งนี้ดิ หนึ่งสองสาม
ประตูใหญ่ม.รามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รับปริญญา3วันนะครับ 22 23 24 วันนี้วันสุดท้ายนะครับ บรรยากาศ รับปริญญาม.รามคำแหงนะครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ